แสดงจากคุณอำนาจลูกพ่ออำนวยคุณทีมงานการแสดงครับดาวตลกยงยุทธลูกหยี ปรบมือเป็นกำลังใจสักครั้งครับ
ช่วยกันตบมือหน่อย เขาดูโขนกันเป็นเปล่าเนี่ยเขารู้จักพวกเราเปล่า เขานั่งกันเฉยมันโขนเราจะไปกันไม่รอดยังไงก็ไม่รู้ แม่ยังไงโขนมาเล่นก็ช่วยยิ้มช่วยแย้มหน่อย
ก่อนนำดวงวิญญาณของคุณแม่ขึ้นสู่สวงสวรรค์
ก่อนนำดวงวิญญาณมาขึ้นสู่สวงสวรรค์แล้วก็มาชมโขนเพื่อส่งดวงวิญญาณของคุณแม่จากทีมงานโขนสดอำนวยพรก็ขอบคุณทางคณะเจ้าภาพนะครับขอบคุณที่เมตตางานนี้นะครับก็กราบขอบพระคุณคณะแม่ครัวด้วยแม่ครัวใจดี
จริงหรือเปล่า
ว้ายใจดีที่โขนมาถึงแต่งหน้าก็เรียกกินข้าวกินปลา
อ้าวก็มันเป็นน้ำใจของชาวจังหวัดสระบุรีเขาอยู่แล้ว
อุ้ยลาบหมูอร่อย
จริงหรือเปล่าวะเนี่ย
จริงลาบหมูอร่อยจริงลาบหมูสามรส อร่อย
ยังไงวะ
ลาบหมูสามรสไงแล้ว
มีรถอะไรบ้าง
เปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยว
กา
แต่อร่อยจริงแม่ครัวทำตักใส่ถุงอยู่
มึงเอาไปไหนใส่ถุงไปไหน
ไม่เขาตักให้ใครไม่รู้ไม่ได้ตักให้เราหรอก เขาใจดีขอบคุณด้วยให้แกงฟักทองก็อร่อยนะพวกเราไก่เนี่ย
จริงหรือเปล่าวะ
โอ้จริงอร่อยมากเลยแกงฟักทองใส่ไก่เนี่ย
กูไม่ได้ไปกิน
อุ้ยอร่อยอร่อยกินมาหลายงานแล้วที่นี่อร่อยแต่ติแม่ครัวหน่อยติแม่ครัวหน่อยเดียว
อ้าวอร่อยแล้วยังจะติอีกเหรอเพื่อน
งานหน้ามีโอกาสได้มาเนี่ยรถฟักทองเลยหาไก่ไม่เจอเนี่ย
โอ
มาที่หลังนะมาที่หลังและในร่มก็ไม่ให้เล่นให้เล่นตากแดดเขานึกว่าเราเป็นปลาเค็มกันเนี่ย
้ ใจกูอยากจะไปเล่นข้างหน้ามึงเลย จะได้ใกล้ๆคนดูหน่อย
เอาย้ายกันไหมแล้ว
มึงจะย้ายไหมล่ะ
เอามาที่มา นี่หันอย่างนี้เฉียง